กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะด้วยความเคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านางสาวอาภรณ์พุทธรักษา กราบขออนุญาตมาแชร์ ภารกิจในการเจียระไนหทัยทิพย์ โดยมีคุณครูทานตะวัน ทองเจือ เป็นผู้นำในการฉุดช่วย ในภารกิจนี้ให้กับข้าพเจ้า ซึ่งคุณครูก็ได้ ส่งการบ้าน มาให้ข้าพเจ้า ได้ทำการพิจารณา ประมาณ4 วัน เพื่อที่จะได้เป็นพลังบุญหนุนนำ ให้สภาวะธรรมของข้าพเจ้าได้เปิด และให้ญาติธรรมในกลุ่มได้ช่วยกันไขรหัส ของข้าพเจ้า เพื่อที่จะได้ทำการ แก้ไข หาคำตอบแก้ไขให้ถูกต้อง ตรงกับ เหตุ ปัญหา ที่ติดอยู่ณขณะ ปัจจุบันนี้ให้ได้ต่อไป สาเหตุ ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ข้าพเจ้ายังติดอยู่ในวิบากกรรมก็คือ การไปฆ่าผู้หญิง เพื่อแย่งชิงเอากำไลทองของเขามาครอบครอง เขาจึงเสียใจและอาฆาตข้าพเจ้าอยู่ และกรรมที่สองก็คือ ทำผิดต่อพระภิกษุสงฆ์ และกรรมข้อที่สามก็คือทำผิดต่อศาลพระภูมิเจ้าที่เทวดา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน คุณครูก็ได้เจียระไนไขรหัสนี้ให้ แล้วจึงให้ข้าพเจ้าไป ถวายสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และให้สมาทานศีลห้าก่อน สิ่งที่ถวายก็คือดอกบัว108 ดอก ผ้าอาบน้ำฝน1 ผืน น้ำอบ1 ขวด กำไลสีทอง4 วง และหวีเสนียดสีทองอีก2 อัน และ เมื่อถวายเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทำการถ่ายรูป เพื่อ ส่งให้คุณครูได้ เห็นภาพ ในภารกิจนี้เพื่อเป็นการเสริมบุญหนุนบารมี นำส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดย คุณครู จะหยาดน้ำหนุนนำให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดของข้าพเจ้าโดยตรง ให้ได้รับทันทีทันใด เช่นกันเลย และต่อไปนี้ก็ให้ข้าพเจ้าปฏิบัติอยู่ในศีล ให้ได้ทั้งสามข้อนี้โดยที่ข้าพเจ้า ไม่ฆ่าสัตว์ตลอดชีวิต ไม่ลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเล็กน้อย ก็ตาม ความโลภโดยการสละ ทานออก ความหลงก็ให้พิจารณาให้ถูกต้องเสียก่อนถึงจะทำได้ ความโกรธ ก็ให้อภัยทานอย่างเดียว มีสิ่งใดเข้ามากระทบก็ไม่มีการโต้ตอบทั้งสิ้น เมื่อข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จตามนี้แล้ว คุณครูก็ได้แจ้งมาว่าเจ้ากรรมได้รับสิ่งของแล้วพระภิกษุสงฆ์ได้รับผ้าอาบน้ำฝนแล้ว เทวดาศาลพระภูมิก็ได้รับน้ำอบแล้ว พร้อมที่จะปรับภพภูมิ กันทุกดวงจิตในค่ำคืนนี้ แล้วฟ้าเปลี่ยนสีแล้วจาก สีเทาๆก็เป็นสีทองผ่องอำพันแล้ว ดวงจิตทั้งหลายต่างดีใจ ที่ได้ เข้าสู่สภาวะของพระโสดาบันแล้ว เมื่อเจ้ากรรมนายเวรตนนี้ยอมออกจาก ไปจากดวงจิต ก็เลยรู้ว่าจะมีความสะอาดขึ้น ที่จะไปแตะขอบของพระโสดาบันได้ ดวงจิตก็เลยจึงดีใจกันใหญ่ และเต้นระบำร้องเพลง ภาษาจิตกัน และคืนนี้คุณครูจึงให้ข้าพเจ้า ได้เตรียมดอกไม้ ธูปเทียน และน้ำสำหรับหยาดในการทำพิธีในค่ำคืนนี้ เพื่อทำการส่งให้กับดวงจิต ได้ปรับภพภูมิและรับพลังพุทธบารมีพลังพระแม่โพธิสัตว์ กวนอิม ที่ได้ลงมาอวยพรให้กับข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าได้เตรียม พร้อมในค่ำคืนนี้ เช่นกัน พอถึงเวลาคุณครูก็ได้ ดำเนินการ ตามที่ได้บอกแจ้งไว้แล้วนี้ เข้าสู่พิธีการข้าพเจ้าก็ตั้งจิต ให้นิ่ง รับ พลัง สื่อกับ ดวงจิตทั้งหลายที่คุณครู ได้ สนทนาให้มาอยู่ในพิธีแล้วให้อยู่หน้าข้าพเจ้าแล้วเพื่อที่จะรอ ปรับเปลี่ยนภพภูมิกัน และก็ได้ทำพิธีเปลี่ยนภพภูมิสำเร็จ แล้วดวงจิตก็ ยินดีเปลี่ยนสำเร็จ ดวงจิตข้าพเจ้า ก็มีความสว่างไสว องค์พระแม่ท่านก็ได้ลงมาให้พรข้าพเจ้า ในศีลธรรมสมาธิปัญญา ได้รับฟังธรรมจากพระแม่ ข้าพเจ้าก็มีสภาวะที่ ชุ่มเย็น ชุ่มชื่นขนลุก สู้ซ่าชูชัน ทั่วสารพางกายเลยขณะนั้น ในความเมตตาของพระแม่ อันหาประมาณไม่ได้ที่ข้าพเจ้าได้รับ ผลสำเร็จนี้แล้ว ก้าวผ่าน ข้ามผ่านสู่ วิบากกรรมอันนี้ได้แล้ว สุดท้ายข้าพเจ้า กราบนอบน้อมสาธุการ แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพอย่างสูง และกราบขอบพระคุณคุณครูทานตะวัน และญาติธรรมทุกท่าน ที่ช่วย ไขรหัสกรรมของข้าพเจ้า และคุณบิวตี้ก็เป็นบุคคลหนึ่ง ที่จุดประกายให้ข้าพเจ้าได้เคลียร์ไขรหัส กรรม ที่ข้าพเจ้าประสบอยู่ณตอนนี้ได้อย่าง ตรงจุดตรงเรื่องราวที่ประสบอยู่เลย ขอผลบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้ รับ ในการข้ามพ้นบ่วงวิบากกรรมเข้าสู่กระแสของพระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบัน ให้ส่งผลแด่ ญาติธรรม ทุกท่าน คุณบิวตี้ ให้ได้รับผลโดยฉับพลัน ทันทีทันใด เหมือนกันกับที่ข้าพเจ้า ได้รับผลสำเร็จแล้วนี้ด้วยเทอญ กราบสาธุการค่ะ